อ่าที่นี่ที่ไหนอ่ะมีลูกแมวด้วย
ผมคือลูกเสือสามัญประจำบ้านครับ
ในบรรดาสัตว์นักล่าเสือเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวที่สุด
อ่าแต่ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ใครจะตื่นก็ตื่นแต่ฉันยังไม่ตื่น
น้องกวางที่ต้อนรับคนแปลกหน้าเหมือนกับหมาที่บ้าน
และที่นี่คือเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีที่ที่ทำทางเดินวนจนคุณเดินงงในดงสัตว์และนกอีหมูที่ถ่ายยากถ่ายเย็นถ่ายไม่ได้สักที
ฉันขอเช็ครูปหลังกล้องก่อนได้ไหมอะ
ในบรรดาลิงทั้งหมดลิงจิ๋วเหล่านี้มีความว่องไวมาก
เฮ้ยเปล่าฉันอายกล้อง
นี่คือวันที่คุณโชคดีมากที่คุณเห็นฮิปโปอยู่บนบก
ฉันลืมจ่ายค่าน้ำ
คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่านี่คือนกที่หล่อที่สุด นกที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เจ้าเมียแคทที่ขี้สงสัย
อะไรเหรออะไรเหรอ
ขนาดนกยังมีคู่แล้วดูเราสิ
เสือปลาที่ตั้งหน้าตั้งตาจะขู่กันทั้งวัน
ทำไมกลับเช้า
นกฟลามิงโก้คือนกที่ชอบอยู่นิ่งๆ
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดก็จะเมาจัดเดินสายอย่างแอด
ตะโขงที่กำลังไดเอท
อ้าวเอ้ยอยู่ไหนหาไม่เจอ
และนี่คือคิงจูเลียน การแสดงของสัตว์ที่นี่จะทำให้คุณตื่นตระหนก และนี่คือหมีขอ
ฉันไม่ได้ขอของใครวางอยู่ไม่รู้กินเลยแล้วกัน
ส่วนของฉันหมดฉันขอนะ
การนั่งรถเที่ยวจะทำให้คุณเห็นสัตว์อย่างใกล้ชิด
ฉันภูมิใจกับความสามารถของเจ้าหมูพันธุ์นี้
ว่ามันสามารถกินอึของตัวเองได้ด้วยนะคะ
วัวที่เขาใหญ่
ที่นี่เชียงใหม่ไม่ใช่เขาใหญ่วัวยังรู้เล่นมันเลยไหมลูกพี่
และที่พลาดไม่ได้คือสัตว์ที่ถูกขนานนามว่าเคยชกต่อยกับมนุษย์
มองอะไรเดี๋ยวปั้นเหนียว
และนี่คือโยเนีย
ฮะอะไรโยเนีย
ก็ค้อนทองไง
เขาชื่อพี่ขอนทองอย่ามั่วและสัตว์น่ารักอีกมากมายดูจนตาลายก็ดูไม่หมดมาดูเองได้แล้ววันนี้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี